สวัสดีทุกคนกันนะครับ วันนี้ก็จะมาทำการสอนเพิ่มยอดไลค์หรือว่าการกดถูกใจหรือว่าหัวใจนะครับของแพลตฟอร์ม TikTok นั่นเองนะครับ ก็คือหัวใจตัวนี้อาจจะเพิ่มกันยังไงนะครับ ก็มาดูกันได้เลยอ่าอย่างแรกให้ทุกคนนะครับ เปิด Google ขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยว่า เค เอ็ม เอ็ม ที เอส แบบนี้นะครับ อ่าเว็บไซต์ใช้งานนะครับ ก็จะชื่อว่า เค เอ็ม เอ็ม ที เอส ดอท คอม นะครับ กดคลิกเข้าไป อ่าพอมาถึงตรงนี้นะครับ ก็ต้องทำการสมัครกันก่อนเลยนะครับเนาะตัวนี้ก็ทำการสมัครสมาชิกนะครับ ชื่อผู้ใช้งานนะครับ อีเมล รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับ ให้ทุกคนทำการกรอกให้ครบถ้วนนะครับ อีเมลก็มั่วได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้อีเมลจริง ให้ทุกคนทำการมั่วไปเลย แล้วก็ติ๊กสองช่องนี้นะครับ เพื่อทำการสมัครสมาชิกไปเลยนะครับอ่าแล้วผมก็จะมาลงชื่อเขาใช้งานกันนะครับอ่าเนื่องจากผมมีแล้วเนาะอ่าแต่ถ้าใครนะครับถ้าที่ไม่อยากทำการสมัครก็ลงชื่อเขาใช้งานด้วย Google ในส่วนนี้นะครับอ่าก็ใช้อีเมลของเรานะครับเนาะเป็นการสมัครเข้าไปนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะล็อกอินแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าแล้วเมื่อเราเข้ามานะครับ ให้ทุกคนมาดูที่หมวดหมู่กันก่อนเลยนะครับ หมวดหมู่ก็มีหลากหลายแพลตฟอร์มให้ทุกคนเลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี อ่าหรือจะเป็นแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ อยู่ด้านล่าง ไลน์ Shopee นะครับ Twitter และ Telegram นั่นเองนะครับอ่าทุกคนสามารถเลือกเอาได้เลยนะครับ ว่าต้องการหมวดหมู่และบริการตัวไหนนะครับเนาะเขาก็จะมีเขียนบอกอยู่อ่าไม่ว่าจะเป็นเพิ่มคนเข้ากลุ่มรีวิวนะครับ แชร์โพสต์ คนคอมเมนต์นะครับ แล้วก็คนดู live stream อ่ามันจะมีต่างๆให้ทุกคนเลือกเลยนั่นเองนะครับเนาะก็จะเป็นการดัน feed ดันการตลาดไปนะครับ ในหัวข้อหมวดหมู่ตัวนี้อ่าส่วนผมนะครับก็มาเจาะจงในหัวข้อเป็น TikTok ไปแล้วนะครับ ให้กดเลือกที่หัวข้อ TikTok ด้านบนได้เลยนะครับ ตรงหมวดหมู่ก็จะเปลี่ยนเป็น TikTok ล้วนอ่าทำให้เราดูง่ายแล้วก็สบายตามากขึ้นนะครับ ผมก็จะหาคำว่าเพิ่มหัวใจเนาะนี่จะเป็นเพิ่มตัวนี้นะครับอ่าแล้วดูตรงบริการบริการนะครับ ทุกคนเลือก rate ราคาที่ต้องการได้เลยนะครับเนาะก็จะมี rate ราคาที่ต่างกันนะครับ แล้วก็คุณภาพอ่าดีกับอ่าคุณภาพกลางๆเนาะก็จะมีเขียนบอกหมดเลยนะครับ ผมก็จะเอาเป็นตัวแรกไปเนาะ อ่าแล้วเจอหมายเหตุตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนหยุดอ่านก่อนนะครับ ถ้าเราใส่ลิงก์ผิดนะครับเนาะเขาจะไม่มีการคืนเงินนั่นเองนะครับอ่าหรือว่าเราสั่งลิงก์เดิมนะครับ ซ้ำสองออเดอร์นะครับ หรือว่าซ้ำสองรายการก็จะทำไม่ได้เนาะระบบก็จะขึ้นว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับ เราก็จะเสียเงินฟรีเหมือนกันหากให้ทุกคนทำการอ่านกันดีๆเลยนะครับ ในหัวข้อตัวนี้นะครับ แล้วเจอหัวข้อลิงก์นะครับลิงก์ก็ง่ายๆเลยนะครับ เป็นลิงก์คลิปวิดีโอนี้นะครับเนาะผมจะทำการก๊อปไปแล้วเอาไปวางได้เลยนะครับ อ่าแล้วเจอหัวข้อจำนวน อันนี้คือจำนวนยอดไลค์เนาะก็ขั้นต่ำอยู่ที่สิบนะครับ สูงสุดก็แสนหนึ่งอ่ายอดไลค์เดิมนะครับมีอยู่อ่าสี่สามศูนย์นะอ่าหนึ่งสี่สามศูนย์นะครับพันสี่สามสิบนั่นเองผมก็เพิ่มไปสิบนะครับอ่าพอเข้าบริการขึ้นมานะครับ ไม่ถึงบาทเลยนะครับ ให้ทุกคนกดซื้อไปได้เลย อ่าระบบก็ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็แค่รอยอดไลค์เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะอ่าใช้เวลาแค่นาทีเดียวนะครับ เราก็จะได้ยอดไลค์แล้วนะครับ เป็นการดันโพสต์ไปดันคลิปวิดีโอไปเนาะเป็นประมาณนี้นะครับในการทำอ่าถ้าใครสนใจนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างเนาะอ่าเดี๋ยวในวันที่ทำการรอขออนุญาตแนะนำก่อนนะครับ จะมีการดูเว็บไซต์เนาะประวัติการสั่งซื้อนะครับ ดูออเดอร์ที่เราเพิ่งสั่งไปอ่าเลขออเดอร์ตัวนี้นะครับ สามารถก๊อปแล้วก็ไปแจ้งแอดมินได้เลยนะครับ ถ้ายอดมันไม่ขึ้นยอดขึ้นช้านะครับ เพียงแค่เอาเลขออเดอร์ตัวนี้ไปแจ้งอ่าก็ดูในหัวข้อนี้นะครับว่าเราสั่งอะไรไปเนาะนะจะมีบอกหมดเลย หัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นการเติมเงินนะครับ
การเติมเงินนะครับ การเติมเงินจะมีอยู่ ห้า ช่องทางหลักๆเลยนะครับ จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะครับอ่าอั่งเปา Wallet นะครับ Crypto Perfect Money แล้วก็ True Money Wallet นั่นเองนะครับอ่าถ้าใครนะครับสนใจและก็สะดวกทางไหนนะครับ ก็สามารถเลือกช่องทางการเติมเงินได้เลยนะครับอ่าเราก็จะมีแบบอ่าเป็นสแกนแนบสลิปนะครับอ่าทุกธนาคารเนาะเราสามารถเอาสลิปนะครับอ่ามาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วกดยืนยันไปเลยอ่าหรือว่าถ้าใครยังไม่เข้าใจนะครับ ก็ลองอ่านหัวข้อตรงกลางกันดูนะครับคำแนะนำตรงกลางเนาะอ่าในแต่ละช่องทางก็จะมีบอกกันอยู่เลยนะครับอ่าแล้วก็หัวข้อต่อไปกันดีกว่านะครับ จะเป็นอ่าตัวช่วยเหลือนะครับ ตัวช่วยเหลือตัวนี้นะครับก็คือ ให้เราเลือกนะครับ หัวเรื่องเนาะว่าเราต้องมาทำการเรื่องอะไรนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อนะครับ เรื่องของการชำระเงินอ่าหรือว่าเรื่องอื่นๆนะครับ ก็สามารถแจ้งเขาได้เลย ถ้าเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อก็ง่าย ๆเลยนะครับ เลขออเดอร์นะครับที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับ เราสามารถก๊อปมาแล้วก็วางตรงนี้ได้เลยนะอ่าแล้วก็เลือกหัวข้อคำร้องขอนะครับว่าทุกท่านต้องการร้องขอแบบใดนะ ก็จะเป็น สั่งซื้อของฉันไม่เสร็จสมบูรณ์เกิดปัญหาอะไรขึ้นประมาณนี้เนาะอ่าแล้วก็ขอเร่งหน่อยนะ ก็คืออันนี้ก็คือขอเร่งเนาะแล้วก็สามารถยกเลิกคำสั่งซื้อได้นะครับ ก็ลองเลือกกันดูนะครับว่าแบบไหนนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความไปตรงนี้ต่อได้เลยอ่าแล้วกดส่งตั๋วไปนะ เดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์นะครับจะทำการดูแลให้ทุกท่านนั่นเองนะครับอ่าหรือว่าถ้าใครนะครับอยากต้องการที่จะติดต่อกันไวๆนะครับ หรือว่าอ่าอยากให้แอดมินเร่งไวๆเลยก็มานี่เลยนะครับ ขวาล่างจะเป็นทางไลน์เนาะอ่าสามารถติดต่อสอบถามแอดมินได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นแอดมินทางไลน์ทางโดยตรงเลยนะครับ ก็จะติดต่อทางไลน์โดยตรงอ่าก็จะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเขาจะบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย สามารถสอบถามกันได้เลยนะครับทางไลน์เนาะอ่าแล้วก็ไปหัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับ เป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วนะอ่าลิงก์ของเรานะครับก็ไปแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนนะครับ คนที่อยากจะเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามอ่าหรือว่าเพิ่มอะไรต่างๆนานานะครับ เราก็ลิงก์ของเราเนี่ยแหละอ่าส่งไปให้เขานะครับ ถ้าเขาเติมเงินผ่านลิงก์เรา เราจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับอ่าอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ หรือว่าค่าแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับอ่าก็หมดแล้วนะครับในแต่ละหัวข้อนะครับอ่าผมขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับ
เอาละครับ ตอนนี้ยอดไลค์ก็ได้ทำการเพิ่มมาแล้วนะครับ ก็ หนึ่ สี่ สาม แปด นะครับ เป็นแบบนี้เลยอ่ะก็เพิ่มมา สิบ อย่างที่ผมปั๊มไปนะครับ สิบ เราก็จะขึ้นมาแบบนี้เลย ถ้าใครนะครับสนใจได้เพิ่มยอดไลค์นะครับ เพิ่มผู้ติดตามอาจะเอาผู้ติดตามไป live stream นะครับ ไลฟ์สดก็ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าครบ หนึ่งพัน ผู้ติดตาม TikTok ก็จะ live stream ได้เนาะก็สามารถมาเพิ่มตัวนี้ได้นะครับ สามารถไลฟ์สดได้เลยอ่าถ้าใครสนใจนะหัวข้อดันโพสต์ดัน feed นะครับ หรือว่าจะเป็นการเปิดการมองเห็นนะครับ ก็สามารถมาใช้บริการที่ตัวเว็บไซต์นี้กันได้เลยนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ใช้งานไว้ด้านล่างนะครับสำหรับการใช้งานเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับ